ประตูทางเข้าวัดถ้ำวัวแดงครับ แล้วก็ขับรถขึ้นไปเลย สวัสดีครับ ตอนนี้ผมมาถึงวัดถ้ำวัวแดงแล้วครับ ขออนุญาตชมสถานที่จากพระพุทธเจ้าครับ บันไดทางลง ใครที่จะมาชมถ้ำวัวแดงต้องระวังหน่อยนะครับ ลื่นแล้วก็แฉะด้วย อันนี้เป็นรอยพระพุทธบาทครับ เดี๋ยวตอนขากลับผมจะมาถ่ายให้ละเอียดอีกครั้งครับ ไปดูหัวเรื่องของเราก่อน ถ้ำวัวแดง ทางลงไปชมถ้ำวัวแดง มาถึงแล้วครับถ้ำวัวแดง แต่ตัวถ้ำนะครับติดกับถนนเลย แต่ผมมาตาม Google ครับ Google ไม่พามาที่หน้าถ้ำแบบนี้ครับ พามาที่วัดเลยต้องเดินมา แต่ก็ดีเหมือนกันเพื่อนๆครับ ผมเข้ามาในถ้ำวัวแดงแล้วครับ ด้านขวามือเป็นรูปพระศิวะทรงโคนนทิ และนี่ครับพระเอกของเรา ภาพที่เห็นนะครับ เป็นภาพพระศิวะอุ้มพระแม่อุมาทรงประทับอยู่บนโคนนทิครับ เป็นโคนนทิที่มีหน้าตาคล้ายๆกับ คล้ายๆกับเอ่อเสือพูม่านะ ผมดูไม่ไม่เหมือนลูกครึ่งวัวกับเสือพูม่าครับ แล้วก็มีค้างคาวที่บิน เออ พี่น้องเห็นไหม นี่ไง ค้างคาวเกาะอยู่เต็มเลยฮะ แปลกดี เดี๋ยวอธิบายต่อครับ แล้วก็มีเทวดาสององค์ครับข้างบน ทำท่าอะไรสักอย่างเหมือนกับทำท่าความเคารพ ส่วนผู้ติดตามตรงนี้ครับ หายไปครับถูกสกัด แล้วก็มีก้อนหินซึ่ง ซึ่งผมดูแล้วผิดปกติครับ หินก้อนนี้เหมือนจะปิด ปิดทางเข้า ปิดปากถ้ำอะไรไว้หรือเปล่านะ ดูแล้วไม่น่าจะเป็นธรรมชาติมาสร้าง เมื่อผมได้พิจารณาภาพสลักนูนต่ำนะครับ กึ่งนูนสูงอันนี้บนฝาผนังถ้ำวัวแดงครับ บน บน บนหินทรายสีแดงครับ แดงแป๊ดเลย อันนี้ผมใช้มือถือส่องนะ ผมสันนิษฐานว่าอายุของการแกะสลักภาพนี้น่าจะประมาณคริสตศตวรรษที่แปดครับ ถ้าเทียบกับภาพแกะสลักบนฝาผนังมากมายนะครับ รอบพนมกุเรนที่เมืองพระนครที่กัมพูชานะครับ ศิลปะการแกะผนังถ้ำเล่าเรื่องเทพเจ้าฮินดูแบบนี้นะครับ เริ่มขึ้นครั้งแรกจริงๆนะครับ อย่างทำแบบเป็นเรื่องเป็นราวแล้วก็เยอะจริงๆในสมัยพระเจ้าชัยวรมันที่สองนะครับ ในคริสตศตวรรษที่แปด หลังจากที่ท่านสถาปนากษัตริย์ให้เป็นดั่งสมมุติเทพท่านก็ได้สั่งให้แกะเทวดาเนี่ยตามผาต่างๆครับ ในอาณาจักรเขมร แล้วผมก็คาดว่า ภาพอันนี้น่าจะสร้างขึ้นในราวคริสตศตวรรษที่แปด เดี๋ยวผมขอออกไปอธิบายข้างนอกก่อนครับ เพราะว่าข้างในนี้ชื้นมาก เปิดใหญ่กว่านี้ไม่ได้นะ ติดดิน อันนี้เป็นภาพสเก็ตนะครับของลูเนตเดลาจองกิเยนะครับ ท่านเป็นนักสำรวจชาวฝรั่งเศสรุ่นถัดมาจากท่านเอเตียนครับ ภาพนี้สเก็ตเมื่อ หนึ่งร้อยสิบเอ็ด ปีที่แล้วครับ แล้วก็แสดงให้เห็นว่าตอนภาพนี้สมบูรณ์ครับ มีองครักษ์สองท่านนะครับ ที่มีลักษณะลูกครึ่งครับ กึ่งม้ากึ่งมนุษย์ครับ สองท่านข้างล่างที่โดนสกัดไปเนี่ยยังอยู่ หนึ่งร้อยสิบเอ็ด ปีที่แล้วยังอยู่ครับ เดี๋ยวปิดคืนก่อนครับ เพราะว่าชื้นมาก แล้วเดี๋ยวมีสัตว์อะไรเข้าไป แต่ค้างคาวบินออกมาได้ ปิดนะ ทางเข้าถ้ำจากถนนลาดยางครับ เข้ามาก็จะเห็นป้ายมากมายมหาศาล นี่นะ ข้างหน้าถ้ำวัวแดงจะมีลักษณะแบบนี้เป็นเพิงผา ซึ่งภาพสลักนูนต่ำที่ผมเข้าไปชมเมื่อกี้ครับนะครับ อยู่ในกรงสีแดงนั่นนะครับ จริงๆหินก้อนที่ผมสงสัยเมื่อกี้ตรงภาพสลัก มันเหมือนปิดทางเข้าเมืองลึกลับอะไรบางอย่างนะ เป็นการจงใจกลิ้งหินมาปิดเลย อ้าวไม่ได้ล็อก เข้ามาเลย เพื่อนๆ เป็นรอยที่เชื่อกันว่าเป็นรอยพระพุทธบาทครับ ด้านซ้ายแล้วก็มีนิ้วโป้งกลมๆนั่นเห็นไหมเอเดี๋ยวผมขออนุญาตวัด วัดความกว้างความยาว สวัสดีครับ เดี๋ยวผมจะลองวัดรอยเท้าคนโบราณให้ดูอย่างคร่าวๆนะครับ ว่าความสูงของท่านผู้นี้อันนี้เป็นนิ้วโป้งของเท้าด้านขวาครับเออขออนุญาตครับพูดผิดครับ อันนี้เป็นเท้าด้านซ้ายของคนโบราณนะครับ เดี๋ยวผมจะวัดว่ากว้างและยาวเท่าไหร่แล้วผมจะหาความสูงให้ท่านผู้ชมดูอย่างคร่าวๆนะครับ ว่ามนุษย์ท่านนี้เขาสูงประมาณแค่ไหนครับ กว้างประมาณนะครับหนึ่งเมตรห้าสิบประมาณนะครับ แล้วก็ด้านนี้ครับ ประมาณสองเมตรห้าสิบนะครับ ตามหลักของเอ่อวิชาที่เรียนศิลปะมานะครับ ถ้าถ้าเราเทียบกับสัดส่วนทองคำของลีโอนาร์โด ดาวินชีนะครับ ถ้าเท้ากว้างหนึ่งฟุต ความสูงอ่ะก็จะประมาณหกฟุตก็คือหนึ่งต่อหก ถ้าเท้าของมนุษย์โบราณท่านนี้นะครับ ยาวสองเมตรห้าสิบนะครับ ก็คูณหกเท่ากับว่าท่านผู้นี้สูงประมาณสิบห้าเมตรนะคนที่เคยเหยียบพื้นดินที่เป็นเคยเป็นโคลนตรงนี้แล้ว แล้วเกิดการแห้งจนกลายเป็นหินเนี่ย เขาอะสูง สิบห้า เมตรประมาณนะครับ แล้วก็โคลนในวันนั้นอ่ะถ้าทางจะลึกมากเนี่ยเหยียบบรุ้ม แล้วก็ก้าวขึ้นมา อาจจะเขาอาจจะกำลังหา หาปลาหา หาอาหารก็ได้ผมเดานะ แล้วก็มีคำถามว่าถ้า ถ้าเราพบรอยเท้ามนุษย์โบราณอย่างเงี้ย ถ้าเขาเหยียบ เข้าไปในโคลนในวันนั้นแล้วทำไมโคลนถึงกลายเป็นหินได้นะครับ เพราะว่าในในในโคลนในวันนั้นอ่ะอาจจะเป็นไม่ใช่โคลนดินตามทุ่งนาธรรมดาครับอาจจะเป็นโคลนที่มีส่วนผสมของ เอ่อหินละเอียดครับอาจจะเป็นลาวาหรืออะไรก็ได้ครับที่ไม่ไม่ได้ ไม่ได้เป็นร้อนแบบลาวานะอาจจะเป็นการไหลของแร่ธาตุบางชนิดครับที่คล้ายๆกับแร่ธาตุภูเขาไฟแล้วก็คนโบราณท่านมาเหยียบตรงนี้แล้วก็เดินจากไปแล้วก็ทำให้เกิดการแห้งอาจฉับพลันในนี้ผมสันนิษฐานนะผมก็ เพียงการสันนิษฐานแล้วเกิดรอยเท้าที่หลงเหลือไว้แบบนี้ แต่ว่า รอยรอยเท้านี้จะมีความน่ารักตรงที่นิ้วโป้ครับ นิ้วโป้จะจะกลมเลย แล้วก็มีรูปร่างของเท้าชัดเจน อันนี้เป็นหินทรายสีแดงครับเป็นหนึ่งก้อนเลย ไหนๆก็มาแล้ววัดให้แน่ใจก่อนวัดลึกเท่าไหร่กันเอ้ยเกือบครับ วัดลึกเท่าไหร่กันแน่ครับ เฮ้ยลึกมากนะ ถึงระดับที่ผมนั่ง ประมาณสองเมตรเก้าสิบอ้าวผมประเมินผิดไปห้าสิบเซนติเมตร เพื่อนๆมาต้องระวังนะมันลึก มีความลึกมาก เดี๋ยวทริปการเยี่ยมชม รอยเท้ามนุษย์โบราณนะครับ ต้องขอจบลงแต่เพียงนี้เดี๋ยวเดินดูรอบๆก่อนครับเผื่อจะมีอะไรน่าสนใจทริปการเยี่ยมชมถ้ำวัวแดงในวันนี้นะครับและรอยเท้าของมนุษย์ก่อนประวัติศาสตร์ในวันนี้ครับ ขอจบลงแต่เพียงเท่านี้สวัสดีครับ ทางไปบ่อน้ำทิพย์อ้าวผมคิดว่ามีถ้ำวัวแดงกับรอยเท้ามนุษย์โบราณนะไปดูก่อน เอ๊ะเพื่อนๆอันนี้ก็คล้ายๆรอยเท้าเด็กโบราณนะ นี่ไง เนี่ย อันนี้ก็ อันนี้ก็คล้ายๆรอยเท้านะ บ่อน้ำทิพย์ เอ๊ะดูๆไปเหมือน ที่เขาเรียกหินกุมภลักษณ์หรือเปล่านะ ที่เกิดจาก กาลเวลาน้ำวนนะครับ กลับดีกว่าครับ ไปพาไปส่งรถหน่อยแล้ว อย่าเห่าอย่าเห่าอย่าเห่าเสียงดังเสียงดัง เฮ้ยหมาก็พูดรู้เรื่องเนาะมีไก่ครับแต่ไก่ไม่เห่า ไก่เห่าให้ดูหน่อยซิ ไก่ไม่สนใจครับ